สวัสดีจ้าทุกคนสารคดีหลังบ้านของฉันในวันนี้อีกเช่นเคย ฉันจะพาพวกคุณมาดูปลาของฉัน วันนี้ฉันจะยังไม่อาหารพวกเขา ฉันจะมาให้พวกคุณได้ดูลูกๆของฉันก่อน วันนี้ฉันจะให้พวกคุณได้ดูลูกโตของฉัน ซึ่งฉันจะมีอาหารเม็ดมาให้ ฉันจะทดลองให้พวกคุณดูว่าถ้าฉันโยนอาหารไป1เม็ด ปลาตัวไหนน่าจะได้กินก่อนเพื่อน เราจะทดลองก่อนเลย นี่คืออาหาร1เม็ดที่ฉันมี ฉันจะโยนมันลงไป มองไม่ทันใช่ไหมว่า ลูกๆของฉันตัวไหนนั้นได้กินก่อน เราจะมีอีก1เม็ด เพื่อเป็นการ เชิญให้พวกเขามากิน โยนไปทีละเม็ดเลย ซึ่งต้องใช้เวลานานมากๆเลย ฉันจะโยนอาหาร ให้อาหารนั้นเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ซึ่งลูกของฉันนั้นเก่งวิชาฟิสิกส์มากๆเลย การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นั้นจะเป็นการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้ง ซึ่งถ้าเราโยน อาหารเหล่านี้ออกไปเป็นมุม 45 องศากับพื้น หรือกับแนวราบนั้นจะทำให้ มันเคลื่อนที่ไปไกลที่สุดเลย ในขณะเดียวกันถ้าเราเปลี่ยน การโยน ให้มันเป็นมุมอื่นๆที่ไม่ใช่มุม 45 องศา มันจะเคลื่อนที่ได้ ไม่ไกล ดังนั้นการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ถ้าเราอยากให้มันเคลื่อนที่ไปไกล เราต้องปล่อยให้มันออกไป 45 องศากับแนวราบได้เลย แต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนเป็นออกไปตรงๆขึ้นไป 90 องศา วัตถุนั้นจะเคลื่อนที่ไปได้ไม่ไกลเลย หรืออาจจะตกโดนหัวคุณได้ ยิ่งถ้าคุณโยนลูก ทุ่มน้ำหนักแบบตรงๆ 90 องศา หัวของคุณแตกแน่นอน แต่ถ้าเราโยนออกไป 45 องศา มันจะไปไกลได้มากเลย นี่คือหลักการของฟิสิกส์ การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ซึ่งลูกๆของฉันจะต้องเรียนหนังสือด้วยในแต่ละวัน ลูกๆของฉัน จำได้ไหมเอ่ยการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์เอาละฉันจะวกกลับมายังลูกๆของฉัน ฉันจะลองดีดอาหารให้พวกเขาไปทีละเม็ด2เม็ด ซึ่งจะเป็นการหลอกล่อให้พวกเขามาใกล้ๆฉันนั่นเอง การที่เราโยนลงไปแบบนี้ พวกเขานั้นจะต้อง ใช้ความสามารถ ขั้นสูง ในการที่จะเข้ามากินอาหาร เพราะว่ามันไม่ได้หว่านไปแบบเยอะๆ มันหว่านไปทีละเม็ด2เม็ดลูกๆของฉันนั้นจะต้องมีความชำนาญในการ ว่ายน้ำแล้วก็จ้องมองวัตถุที่อยู่ตรงหน้า นั่นคืออาหารอันโอชะของพวกเขานั่นเอง นี่พวกเขาต้องใช้ทักษะความสามารถพิเศษมากๆเลย เอาละตอนนี้ยุงเริ่มจะมาแล้ว ฉันจะให้อาหารพวกเขาให้มันเสร็จเร็วๆ หลังจากที่พวกเขาได้เรียนฟิสิกส์เรื่อง projectile ไปแล้ว ฉันจะให้รางวัลพวกเขาฉันเห็นปลาสมหญิงขึ้นมาตรงนี้ บางคนจะเห็นว่าปลาของฉันเยอะมากๆเลย ฉันปล่อยมันมาแล้วหลายปีทีเดียว ซึ่งพวกมันนั้นก็จะค่อนข้างเยอะมากๆเลย นั่นคือปลาของฉัน สมหญิงก็มากับเขาด้วย การที่เราเปลี่ยนจากการหว่านมากขึ้นจะทำให้พวกเขานั้น เข้ามาเต้นระบำรำฟ้อนได้มากขึ้นนั่นเอง ตรงนี้ ปลาสมหญิงก็จะมากินอาหาร คุณจะเห็นว่าปลาสมหญิงนั้น เข้ามาใกล้มากๆ อ้าว อันนี้น่าจะเป็นปลาสมศรี ฉันจะปล่อยให้ลูกๆของฉันนั้นได้กินอาหาร ก่อนจะจากกัน ฉันจะร้องเพลงให้ลูกๆของฉันได้ฟัง ซึ่ง ตอนแรกก็เรียนวิทยาศาสตร์วิชาฟิสิกส์ หลังจากนั้นแล้วเขาจะเข้าเรียนคอร์สดนตรี วันนี้จะเป็นการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ฉันจะร้องให้ลูกๆของฉันนั้น ได้ฟัง เรามาดูว่าลูกๆของฉันจะกินอาหารพร้อมกับฟังเพลงได้อย่างไร ใต้ต้นสะแบง พระทังโปงแลง ดังวอนวอน ใส่หำหี หำหอน คิดถึงบางอ่อน ตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้ว จากอีสานบ้านไกล ไปอยู่เมืองศรีวิไล เยอรมนี หลายปีบ่หัน เจ้าคงบ่จำผู้ชายตัวดำคนเดิม เดี๋ยวนี้เจ้าคงลืม เวลาผ่านไป มันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่า ปีนี้มันเฒ่าเหี่ยวแห้งโรยรา จะอยู่ท้องไร่ท้องนา อยู่ตามประสา หนุ่มนาจนจน พวกเขาได้เรียนถึง2วิชาเลยวันนี้ ทักษะ การเรียนเรื่องของโปรเจกไทล์ในวิชาฟิสิกส์ และก็เรื่องของการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหมอลำนั่นเอง เช้านี้ลูกๆของฉันนั้นกินอาหารแล้วเขาก็ได้เรียนแล้ว เขาก็จะไปฝึกวิทยายุทธต่อไป ฉันจะจากลาพวกคุณวันนี้ ไปด้วยบรรยากาศแบบนี้ คุณคิดว่าอย่างไร ฉันไปทำงานก่อนนะทุกคน ลูกๆของฉันก็จะอยู่ตรงนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า